นี้นะครับ คลาสนี้เป็นคลาสสุดท้ายที่ผมยังไม่ได้ปลดล็อกเนาะ ซึ่ง <sighs> ผมไม่คิดจะปลดล็อกอยู่แล้ว แต่ว่าผมอยากจะเอามาเล่นนะ ในเมื่อมีคนขอให้ผมเล่นทหารม้า ผมก็อยากเล่นอันนี้ที่สุดแล้วนะ ในบรรดาทหารม้า เพราะผมก็ปลดทุกคลาสมาหมดแล้วในเกมนี้ คือมีคนถามผมว่าในปลดล็อกคลาสยังไงอะไรยังไง วิธีปลดล็อกง่ายๆครับคลาสอ่ะ ก็แค่ให้คุณเข้ามาในนี้สำหรับคลาสนี้นะ ให้คุณเข้ามาในนี้แล้วก็ทำ story ครับ อันที่หนึ่งนะของ คอนเนี่ย ทำแล้วมันก็จะขึ้นด่านมาให้ ซึ่ง มันจะเป็นด่านนี้แล้วก็ มันจะมีชื่อเมืองที่เราเดินทางไปมันจะปลดล็อกให้นะ อย่างเช่นในตัวละครตัวเมื่อกี้นะ มันต้องใช้เมืองที่ชื่อนี้ครับ เพราะงั้นเราก็แค่เดินทางไปที่เมืองนี้มันก็ปลดล็อกให้แล้ว เห็นปะง่ายๆ ปลดล็อกเลย เห็นไหมเห็นมันขึ้นล็อกอย่างนี้ครับ มันปลดล็อกให้แล้วเนี่ย ง่ายๆ easy